อีกสามวันมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้ขับรถขับราให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะอากาศร้อนอาจทำให้ใจร้อนได้ควรระมัดระวังในการขับขี่รถด้วย และคลิปนี้ขอพาทุกท่านมาติดตามลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทย หลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน จึงยังคงส่งผลทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ โดยในช่วงสงกรานต์นี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการคาดหมายว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อน ซึ่งจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมถึงลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่แต่ก่อนที่จะถึงในช่วงพายุฤดูร้อนนั้นบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนซึ่งเราจะพาทุกท่านไปติดตามดูกันว่าสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้และลักษณะอากาศในช่วงสงกรานต์จะมีแนวโน้มลักษณะเช่นไร แนวโน้มพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นจะปกคลุมในพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังต้องการฝนหรือไม่ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แสดงให้เห็นว่าในวันนี้ตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วโดยกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดเลยเพชรบูรณ์นครราชสีมาฉะเชิงเทราชลบุรีตราดเพชรบุรีชุมพรและพังงาโดยฝนที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่ามีเพียงร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าในบริเวณหนึ่งจังหวัดอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เพียงหนึ่งหมู่บ้านเท่านั้นโดยพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สภาพอากาศโดยทั่วไปจึงยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดประกอบกับจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันส่วนอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกจึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่สำหรับภาคใต้ที่ได้รับอิทธิพลจากลมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือและลมทางด้านทิศตะวันออกที่พัดเข้ามาปะทะกันทำให้บริเวณภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ นอกจากนี้สถานการณ์ค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นนั้น พื้นที่ที่มีค่าเกินมาตรฐานส่งผลกระทบต่อสุขภาพจะเน้นหนักอยู่ในบริเวณภาคเหนือเป็นส่วนมากส่วนภาคอื่นๆระดับยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ยกเว้นในบริเวณกรุงเทพมหานครที่อาจมีแนวโน้มกลับมาอยู่ในขั้นที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ในช่วงวันที่ สิบห้า เมษายน หลังจากนั้นตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะดังกล่าวบริเวณประเทศไทยของเรามีความร้อนชื้นปกคลุมอยู่ เมื่อมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นจึงส่งผลทำให้เกิดพายุฤดูร้อนโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นโดยจะเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน หลังจากนั้นในบริเวณภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในช่วงถัดไป โดยจากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าจะเริ่มได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำและช่วงดึก โดยจะเกิดในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากนั้นจะแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก หลังจากนั้นในวันที่ สิบหก เมษายน จะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนตลอดทั้งสองวันนี้จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่โดยจะมีฝนตกหนักรวมถึงจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ โดยจากประสบการณ์ของพ่อแม่พี่น้องที่ได้คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังว่าลมที่กระโชกแรงนั้นจะมาเป็นช่องเป็นแนวและจะพัดทำให้หลังคาปลิวได้จึงขอแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่ต้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้อาชีพอื่นๆที่ทำงานกลางแจ้งรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดที่ต้องออกค้าขายในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำก็ให้เฝ้าระวังลักษณะอากาศดังกล่าวไว้ด้วย ซึ่งจากโมเดลชี้ให้เห็นว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงโดยในบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมแทนแต่เนื่องจากบริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงลมตะวันตกที่ยังคงพัดเติมความชื้นอย่างต่อเนื่องจึงยังคงทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนเลยทีเดียวจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้านี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศสถานการณ์ที่ยังคงเปลี่ยนแปลงแบบวันต่อวัน หากมีเหตุการณ์ใดเปลี่ยนแปลงหรือมีปัจจัยอื่นใดเข้ามาเสริมแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ส่วนลักษณะอากาศรายภาคในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรา ยังคงมีความร้อนถึงร้อนจัดอย่างต่อเนื่อง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ พร้อมทั้งติดตามสถานการณ์สภาพอากาศแบบต่อเนื่อง เพราะในช่วงนี้สภาพอากาศยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนแบบวันต่อวัน และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ